ไปเนี่ยสวยทุกลุคเป๊ะทุกลุค
ขอบคุณค่ะ
อยากอยากรู้ว่าหน้าผมเนี่ยกว่าจะได้ออกมาเป๊ะขนาดนี้มีเบื้องหลังยังไงบ้าง
อย่างแรกเลยนะคะ แต่งหน้าทำผมเองเลย
นะจริงหรือเปล่า
รีดผ้าเองนะคะ
เหรอ
รีดผ้าเอง
แต่งหน้าทำผมรีดผ้า
ใช่จริงๆทุกนางงามทุกคนก็ต้องรีดผ้าเองอยู่แล้วค่ะ แต่แอนก็ลงรูปให้ทุกคนเห็นว่าแอนรีดผ้าอยู่ยังไม่ลงมานะคะ <laughs> อ่าจริงๆเป็นเป็นรูปที่ส่งเข้าไปใน group chat ของของทีม แล้วแม่ปุ้ยก็เอาไปลง แอนก็เอาลงตาม
อ่า
<laughs> ใช่แต่ว่าทุกวันแอนก็แต่งหน้าทำผมเอง แล้วก็ prelim final ชุดประจำชาติแอนก็แต่งหน้าเองค่ะ
แล้วอย่างนี้มีช่างของที่กองประกวดเนี่ยที่เขามีกฎออกมาว่าให้แต่งเองแล้วก็เดี๋ยวเขาจะมาเติมให้อ่ะเคยมีวันไหนที่ให้เขาเติมแล้วแบบเกิดปัญหาบ้างไหมคะ
อืมทางกองเขาบอกเขาเขามีสปอนเซอร์ของเขา แล้วก็เขามีช่างเขาบอกว่า โอเค ถ้าอยู่ลงมาเราก็อยากให้ช่างแต่งหน้าให้เอ่อต้องทำ foundation มาก่อนคิ้วต้องมาต้องเขียนแล้ว แล้วก็ผมต้องสะอาดแล้วก็แห้งแล้ว แล้วแอนคือไม่ได้ไม่รู้ฝีมือของของช่างใช่ไหมคะ เราไม่ได้อยากไปไม่ได้อยากไม่อยากบอกว่าเสียเวลา แต่ว่ากลัวถ้าลงไปเราทำไม่ตามตามที่แอนไม่ที่อยากได้ไม่ได้ก็ต้องขึ้นมาทำใหม่ใช่ไหมคะเราก็จะแต่งหน้าเองไปก่อน แต่ก็มีวันวันหนึ่งที่จะซับซับหน้าให้ แล้วก็อาจจะแต่งหน้าแบบเข้มเกินไปแอนก็ขึ้นมาแล้วก็ลบทำใหม่
อืม เราก็แก้ซะ
โทรหาโทรหา
แก้เอง
อืมอืมอืม
ช่างแต่งหน้าที่บ้านพี่มาริโอแล้วก็ <laughs> พี่โอยังจะทำยังไงดี
เอ
อ๋อ
อเออจริงเพราะว่าเพราะคำถามที่เป็นคำถามที่ดีนะเพราะว่าแบบน้องๆบางคนเวลาไปประกวดอะไรเงี้ยพอช่างแต่งปุ๊บไม่ถูกใจเราปุ๊บความมั่นใจมันก็จะ
อืม ใช่ใช่ค่ะ
ลดลงทันที
ใช
นะครับก็จะใช้เป็นวิธีว่าไปแก้เองนิดนิดหน่อยหน่อย
่ ใช่
ทัวร์มาลงทัวร์มาลง